ดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความสำคัญของการวางแผนการก่อนการเกษียณนะครับหนึ่งนะครับทำไมเราต้องวางแผนก่อนการเกษียณนะครับ ชีวิตการเกษียณเรานะครับ มีรายได้ที่ลดลงหลังจากเราเกษียณครับ เกษียณเรายังมีค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ ที่เราต้องใช้จ่าย แต่ว่าหลังเกษียณแล้วเราจะมีค่าใช้จ่าย เอ้ยเราจะมีรายได้ที่ลดลงนะครับ เราจึงต้องลดภาระค่าใช้จ่ายในอนาคต ถามว่าเราจะเก็บเงินก่อนเกษียณยังไงนะครับหนึ่งนะครับ เราต้องประเมินค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ ก่อนทั่วไปจะอยู่ที่ 60-80%นะครับ สองนะครับนำมาคำนวณเงินออมเงินออมที่ต้องมีนะครับ คือค่าใช้จ่ายต่อปีคูณด้วยจำนวนปีหลังเกษียณนะครับ ตัวอย่างเช่น หากป้าต้องการใช้เงินเดือนละ15,000หลังเกษียณนะครับ1ปีก็จะเป็น180,000นะครับ และคาดว่า จะใช้หลังเกษียณไปอีก25ปีนะครับ หมายความว่าต้องมีเงินออมจำนวน4,500,000 บาทนะครับ เพื่อใช้ชีวิตหลังเกษียณไป25ปีครับ แล้วถามว่าจะเก็บ เงินออมยังไงนะครับ ให้ถึง4ล้าน5ครับ
เราจะเก็บเงินออมจะเก็บเงินยังไงให้ถึง4.5 ล้านนะครับ โดยใช้หลักการการเก็บเงินคือ 50 30 20 นะครับ จากรายรับที่ได้มานะครับ 50%จะใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นนะครับ ส่วน 30%จะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว และอีก 20%เป็นการนำไปใช้ในการออมและการลงทุนครับ ช่องทางในการออมและการลงทุนเพื่อวัยเกษียณก็จะมีเงินฝากประจำและกองทุน ตลาดเงินที่ให้ผลตอบแทนนะครับ โดยต่อปีประมาณ 1-2%แล้วก็ กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF นะครับ เหมาะแก่การออมในระยะยาวเพื่อเกษียณ หุ้นและกองทุนรวมเหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็ความเสี่ยงก็สูงตามเช่นกันครับ โดยเฉลี่ยปี 1 ปีจะ 6-10%ต่อปีครับ อสังหาริมทรัพย์เช่านะครับ สร้างรายได้ระยะยาว แต่อาจจะต้องมีเงินลงทุนที่สูงนิดนึง การลงทุนในทองคำและสินทรัพย์ทางเลือก ป้องกันความเสี่ยงเพื่อเงินเฟ้อในอนาคต แต่อาจจะมีความผูกพันสูงครับ ซึ่งจริงๆก็ควรจะกระจายการลงทุน ไปในหลายๆรูปแบบเพื่อกระจายความเสี่ยงออกครับ ครับก็วันนี้ขอจบ การขอบคุณคุณมากที่เสียเวลาครับสละเวลาให้นะครับผมครับ